จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นอีกหนึ่งจังหวัดทางภาคอีสานที่ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังมีวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มีอัตลักษณ์อีกมากมาย ให้ได้เลือกซื้อเป็นของฝากทุกครั้งที่มาเยือนหนองบัวลำภู
เราทำเกษตรมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อแล้วก็มาถึงรุ่นผมนี่เป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ เราทำในพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นเกษตรดินดี และทำในวิถีเกษตรอินทรีย์
สวนเรานะคะ ปลูกฝรั่งเป็นหลัก แล้วฝรั่งของเรานี่ใส่ใจ ดูแลอย่างดีนะคะ จนได้มาเป็นฝรั่งกิมจูออร์แกนิก ได้รับมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์ค่ะ และเราได้นำฝรั่งกิมจูมาแปรรูปเป็นข้าวเกรียบค่ะ เกิดขึ้นมาเป็นข้าวเกรียบฝรั่งกิมจู จะมีรสชาติอร่อย กรอบหอม มีกลิ่นของฝรั่งกิมจูอ่อนๆนะคะ แล้วก็นำมาเป็นข้าวเกรียบทำเป็นรสชาติต่างๆ ของเราก็จะมีรส original รสปาปริก้ารสโนริสาหร่ายนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมเราก็ได้นะคะ เราอยู่ที่อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ search เข้าไปใน Google ที่สวนลุงดำ เว้นวรรคแล้วก็ลำพะเนียง เพจ Facebook คือสวนลุงดำ ลำพะเนียงค่ะ แล้วก็ ไอ ดี Line ก็จะเป็น ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ อีกช่องทางหนึ่งคือ Line MyShop ที่ search เข้าไปที่ร้านข้าวเกรียบสวนลุงดำค่ะ หรือจะโทรมาติดต่อสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์
เชิญร่วมช็อป ร่วมอุดหนุนสินค้าของดีจังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อสร้างรอยยิ้ม สร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับคนในชุมชน และร่วมสร้างโอกาสให้ผลิตภัณฑ์ชุมชน สามารถอยู่รอดและแข่งขันในตลาดสากล